เอาละค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ดิฉันก็จะต้องขอเรียนเชิญคุณธนานันท์วิไลลักษณ์นะคะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสามารถ ไอ-โมบาย จำกัดมหาชนนะคะ มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับภาพรวมของการตลาดในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ รวมไปถึงแนะนำผลิตภัณฑ์มือถือที่น่าสนใจของ ไอ-โมบาย นะคะ ขอเรียนเชิญคุณธนานันท์ค่ะ
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะคุณธนานันท์นะคะ ก็ต้องขออนุญาตเรียนถามคำถามแรกเลยนะคะ ที่เมื่อสักครู่ก็ได้พูดไปแล้ว เกี่ยวกับเอ่อเรื่องภาพรวมของการตลาดในช่วงครึ่งปีแรกค่ะ มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับ ครับก็ก่อนอื่นขอสวัสดีท่านผู้สื่อข่าวแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้แล้วก็วันนี้ก็คงเป็นวันหนึ่งที่เราเปิดตัวสินค้าแล้วก็เป็นการเปิดแถลงข่าวว่าก็คงจะเป็นว่าปีที่แล้วที่เราผ่านมานะครับก็ทาง imobile เราก็ได้ขายโทรศัพท์ไปประมาณ สามจุดห้า ล้านเครื่องนะครับก็
ค่ะ
ถือว่าเป็น Market Share อยู่ประมาณสักเกือบประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คงจะเป็นสิ่งที่ยืนยันให้รู้ว่าเราเป็นที่หนึ่งนะครับโดยที่เราสามารถจะพิสูจน์ได้เนื่องจากบริษัทเราเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับดูจากเขาเรียกว่ามียอดขายซึ่งเห็นได้ตามเวลาเรามีออกสื่อข่าวไปเนี่ยก็คือจะเห็นยอดขายแล้วก็หารออกมาเป็นจำนวนเครื่องได้
ค่ะ
นะครับก็คงจะมีคนเคลมเยอะแยะว่าขายเป็นเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยครับแต่เราก็มั่นใจว่าเราเป็นอันดับหนึ่งสำหรับแบรนด์ไทยนะครับ
ค่ะ
เป้าในปี ห้าสี่นี้ก็คงจะแต่เราจะเน้นว่าเราจะขาย Android ที่มากขึ้นนะครับก็คงจะ
อืม
ก็คงจะอย่างจะเห็นว่าก็จะมีออก Android หลายรุ่นนะครับก็จะมีทั้งหกอย่างรุ่นที่จะออกที่จะออกใหม่มากหน่อยก็คือจะมีอย่างรุ่นอันนี้นะครับหก
ค่ะ ค่ะ
หกเก้าหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมว่าก็คงจะเป็น
ไอหกเก้าหนึ่ง ใช่ไหมคะรุ่นนี้ค่ะ
ใช่ครับก็คงจะเป็นเริ่มต้นว่าจะเป็น Android ที่เป็นสองซิมนะครับก็ สามจี
ค่ะ
ก็คือใส่ซิมทั้งไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
สามจี หรือเป็น สองจี ก็ใช้ได้หมดนะครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
Android สองซิมของ imobile ถ้าเป็น Android รุ่นนี้จะมีทีวีด้วยนะครับ
เห็นว่าเป็นอันนี้เป็นทัชสกรีนด้วยใช่ไหมคะ
ครับเป็นจอ สามจุดห้า นิ้วจะเป็นจอไซส์เดียวกับ
ค่ะ
iPhone สาม จี เอส นะครับจะเป็นจอแบบเดียวกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีรุ่นที่ราคาค่อนข้างจะถูกออกมาก็คือ หกเก้าสอง
ค่ะ
นะครับไม่เป็นไร
ค่ะ
หกเก้าสอง นะครับก็คงจะเป็นรุ่นนี้ก็
ค่ะ
จอจะเล็กลงมาหน่อยแต่ราคาจะไม่เกิน
ค่ะ
ห้าพัน บาทประมาณ ห้าพัน บาทอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่เห็นว่า
บวกลบ
ราคาของสมาร์ทโฟนเนี่ยอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ถึง หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ครับไม่เกินอยู่ในเลนจ์นี้นะครับ
คุ้มค่าคุ้มราคามากค่ะ ขอเรียนเชิญน้องเต้ยจรินพรแล้วก็พี่เจนสุดาปันโตค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
<laughs> เอาล่ะ
ค่ะสุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ
อ่ะถูกต้องนะคะ
ค่อยใช้ค่ะ
เมื่อเช้าได้อั่งเปากันไหมคะ
ได้ได้มาแล้วค่ะ
ยังเลยค่ะ
โบก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ ปีนี้จ่ายอย่างเดียว <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ตอนเด็กๆนี่ได้อั่งเปาโอ้โหตรุษจีนนี่ยิ้มเลยพอพอโตขึ้นมาปุ๊บโอ้โห
ต้องจ่ายใช่ไหม
กดตังค์เป็นว่าเล่นถูกต้อง ต้องเอาแบงค์ใหม่ๆด้วยนะคะคุณแม่เนี่ยถ้าให้ต้องให้แบงค์ใหม่ๆด้วยนะคะ
เออ
เป็นซองโตๆนะคะ
โอ้โห จริง ๆ ทุกวันนี้เนี่ยมือถือก็ค่อนข้างจะมีฟังก์ชันที่ครบถ้วนเออครบถ้วนอยู่แล้วนะคะ
ครบมาก ใช่
คือแทบจะใช้ไม่หมดทุกฟังก์ชันที่มีอยู่อะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเจนคิดว่าตอนนี้ก็น่าจะน่าจะสมบูรณ์แล้วก็ตอบสนองความต้องการของเจนได้
ค่ะ
ในระดับที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยก็แทบจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วนิ้วก็จะล็อกกันไปข้างหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้นิ้วเป็นอย่างนี้แล้วว่าแบบกดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ตอนนี้แบบว่าหลับตากดได้เลยคิวตี้อะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ
รู้เลยว่าอยู่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
หนูว่าเต้ยชอบเอ่อโปรแกรม
ค่ะ
Talking Dict ในนั้นนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบว่าเวลาเรียนหรือว่าเวลาทำอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะต้องแบบดู
อ่าอ่า
Talking Dict มันก็
ใช่
ใช่ใช่
ง่าย
ใช
ใช่
่
มีประโยชน์มากเลย แล้วเวลาเราแบบแชทคุยกับเพื่อนที่เป็นฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงหนูเจอบ่อยมากเป็นคำแปลกๆอะไรเงี้ยหนูก็ต้อง
ใช่ ใช่
เออ
แบบเฮ้ยแปลว่าอะไรอะไร
ใช่แล้วก็เปิดหรือว่าเอ้ยคำนี้มันอะไรนะ แล้วก็แบบไปหาดูได้
ใช่
จริงๆของ imobile ก็มีนะ โปรแกรมนี้มีแล้วฟังก์ชันนี้มีแล้วค่ะ
มีแล้วใช่ค่ะใช่
Talking Dict ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะ สุดท้ายละ อยากฝากอะไรสักนิดไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องทั้งผลงาน แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องทั้งของเทคโนโลยีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
นี
เป็นโปรโมชั่น่ที่น่าสนใจมาก
ใช่ไหม
ถูก
ถูก
อ่ะ
ต้องค่ะ
ต้องค่ะ เป็นโปรโมชั่นที่รู้สึกว่าเมื่อกี้นั่งฟังอยู่ข้างล่างแล้วแบบอืมคุ้ม
อยากได้ใช่ไหม
คุ้มมาก
นะเออ คุ้มมากอะไรเงี้ยนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมแล้วกันสำหรับใครที่สนใจนะคะ วันนี้ก็เอ่อลองมาดูได้ที่บูธของ
ค่ะ
imobile ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสองสาวมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณ
แล้ว
ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะคะ เดี๋ยวขอร่วมถ่ายรูปกับผู้บริหารนิดนึงนะคะ